ถูกกระแส ของโลก กระแสของกิเลสพัดพาไปอยู่ เราไม่สามารถหาคำตอบให้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ มันใช่การประพฤติปฏิบัติที่ทำให้เรารู้แจ้งได้จริงเหรอ หรือเรากำลังทำเพราะอะไร เพราะหลายคน เริ่มต้นที่จะปฏิบัติ เริ่มต้นที่จะทำสมาธิภาวนา เพราะเรื่องที่ เขาพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องไร้สาระทางโลก บางคนทะเลาะกัน สามีภรรยาทะเลาะกันหนีไปวัด ทำธุรกิจการค้า เงินขาดมือทุกข์ใจหนีไปภาวนาวัด เยอะแยะ ซึ่งประเด็นเหล่านี้ มันไม่ใช่ประเด็นหลักในการที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในพระอริยสัจธรรมของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้สตาร์ท มาจากจุดยืนที่พระพุทธเจ้าสตาร์ทออก พระพุทธเจ้าเห็นซึ้งโลกนี้ พระพุทธเจ้าเข้าใจว่าโลกนี้เป็นอย่างไร ทำความหยั่งรู้ในโลกแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้แสวงหาวิโมกขธรรมนั้น หากแต่เราไม่ใช่ หากแต่เราเป็นผู้หนึ่งที่หนีความจริง ที่เราสร้างขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กำลังเป็นไปที่กำลังเกิดขึ้น ในวิถีชีวิตของเราล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยมือของเราเอง ความโลภความโกรธความหลง สารพัดร้อยแปดประการที่เราดำเนินวิถีชีวิตอยู่นี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น เรามีความยินดี มีความพอใจ เรายึดมั่นถือมั่นเอง เราก็ทุกข์เองเพราะเหตุนั้น แต่ในขณะเดียวกันเหตุเหล่านั้นมิอาจยังให้เรารู้แจ้งรู้จริงในพระอริยสัจธรรมแน่นอน ฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุด เราต้องพยายามประพฤติปฏิบัติ ด้วยความเข้าใจอย่างที่พระพุทธเจ้าเข้าใจ เราเบื่อหน่ายโลกนี้จริงๆเราสามารถ ทำความเข้าใจว่าพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้านี้ เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้น ก้าวย่างออกไปจากวัฏจักรสงสารนี้ได้ เราสามารถที่จะข้ามพ้นฝั่งสังสารวัฏนี้ไปได้ ด้วยอาศัย แนวทางการประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น เราไม่เห็น ว่าสิ่งใดสิ่งอื่น ที่ดำเนินอยู่ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในชีวิตของเราเนี่ยเป็นของที่มีค่ายิ่งกว่า เราละออกแล้ว เราสามารถอุทิศชีวิตทั้งชีวิต อุทิศเวลาที่เหลืออยู่ ของชีวิตทั้งชีวิต เพื่อที่จะเรียนรู้ ศึกษาและทำความเข้าใจ สำหรับ พุทธมามกะ อุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชน รู้สึกว่าตำแหน่งจะมีหลายตำแหน่ง ที่เรารวมตัวกันอย่างนี้ เราไม่เข้าใจหรอกว่าทุกข์ที่แท้เป็นอะไร สุขที่แท้เป็นอะไร มันทำให้เราเพียงแค่เบื่อเบื่ออยากอยาก มันก็ค่อยก้อมแก้ม ทำให้เราอยู่กับมันไปได้ ข้ามวันข้ามคืนพอจะอยู่กับมันไปได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่ทำความเข้าใจกับทุกข์นั้นจริงๆ เราก็เพียงแค่หลอกตัวเราเองว่า เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ดีขึ้น เราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเอง แต่เราลืมคิดไปว่า เวลาที่เรามีอยู่เนี่ย ผูกมัดไว้อยู่กับอะไร ชีวิตของมนุษย์ตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยเพียงแค่ลมหายใจเท่านั้น เมื่อปราศจากลมหายใจเสียแล้ว กายสังขารเนี่ย ไม่มีวิญญาณเลยนะ ลมหายใจไม่มีในกายในสังขารเสียแล้วเรียกว่าตาย ประโยชน์อะไรล่ะที่จะใช้ ซากศพเหล่านั้นให้บำเพ็ญบารมีได้อีก เมื่อเรายังมีเวลาอยู่ มีโอกาสอยู่ เราทำไม ไม่หาทางในการที่จะพยายาม ที่จะเรียนรู้ ศึกษาทำความเข้าใจให้ได้มากกว่านี้ สำหรับเรื่อง ปลีกย่อย เกินขอบเขต ภาระหน้าที่ที่แท้จริงของเราแล้ว ก็ควรที่จะปล่อยวาง ใช่ไหมหน้าที่ของเราไม่มีอะไรเกิดมาหน้าที่ของการเป็นลูกเนี่ยเราเป็นอยู่แล้ว โตมาก็เป็นนักเรียนหน้าที่ของการเป็นนักเรียนนักศึกษา มีหน้าที่อยู่สองอย่าง ถ้าเกิดว่าเกิดมาหลังเขามีพี่อีกคนหนึ่งเอาหน้าที่ของการเป็นน้องถ้ามีน้องออกมาอีกคนหนึ่งมีหน้าที่ของการเป็นพี่ เมื่อเราโตขึ้นมากว่านั้นเป็นนักศึกษา ถ้ามากกว่านั้นว่าทำงาน ก็เป็นนายเขาเป็นลูกน้องเขา มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาอีก ต่อจากนั้นหากเรามีครอบครัวมีสามีภรรยา ก็มีหน้าที่ของการเป็นสามีภรรยา เมื่อมีลูกก็มีหน้าที่ของการเป็นพ่อเป็นแม่ มนุษย์มีหน้าที่หลายอย่างที่แบกรับไว้อยู่บนบ่า แต่เรามักทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง เราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ทุกๆหน้าที่ให้ดีที่สุดได้หรอก ฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าคิดอย่างนี้ ว่าเราคงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ทั้งหมด นอกจากว่าเราจะเป็นผู้ที่เข้าใจโลกนี้ได้อย่างถ่องแท้ เราถึงจะสามารถที่จะจัดการบริหารมันได้ ให้สรุปลงตัวได้ มีทางเดียวเท่านั้น คือการปล่อย ปลดวางภาระหน้าที่ อื่นๆออกให้ได้เสียก่อน หันมาทำความเข้าใจกับหน้าที่ดั้งเดิม หน้าที่ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนปฏิสนธิ คุณเป็นเพียงแค่วิญญาณ คุณเป็นเพียงแค่จิตวิญญาณ แล้วหน้าที่ของจิตวิญญาณ นอกจากการชำระ ให้จิตวิญญาณนั้นบริสุทธิ์สะอาดแล้ว ยังมีหน้าที่อะไรอื่นอีก เมื่อคุณปฏิสนธิแล้วหน้าที่อื่นๆจึงได้ตามมีมา เราลืมมองหน้าที่ แรกเริ่ม หากแต่ทำความเข้าใจกับหน้าที่ส่วนปลาย ที่เกิดมาภายหลัง ถ้าหากเราปลด ปล่อยวางออกได้ ก็ได้รับประโยชน์ แต่หลายคนบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีโอกาส คุณไม่มีคุณก็สร้างได้ คุณสร้างบ้าน คุณสร้างนั่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี่คุณทำได้หมดขนาดเพียงแค่ว่าอะไรสร้างเวลากับโอกาสยังสร้างไม่ได้แล้วไปสร้างอะไรได้โลกนี้ นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้นแล้ว เรา ต้องทำความเข้าใจกับชีวิตให้ถ่องแท้ ต้องทำความเข้าใจกับชีวิต ให้แจ่มชัดว่า ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงขณะนี้ เราต้องการอะไรกันแน่ พยายามตระหนักรู้ ตรึกตรองดู ว่าทำไมเราไม่คิดเหมือนพระพุทธเจ้าบ้าง ว่าต้องการอะไรกันแน่ จากการเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าสรุปได้แล้ว พระองค์รู้แจ้ง พระองค์เห็น กระจ่างแจ้งในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ พระองค์สรุป พระองค์รู้จักวินิจฉัยและสรุปได้ เมื่อทำความเข้าใจได้ทั้งหมดจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความยังรู้อันนั้นน่ะ เป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่สามารถเผื่อแผ่มาสู่เรา ขนาดว่าเกิดหลังมา สองพันห้าร้อย กว่าปี เรายัง ได้อาศัยกำลังแห่งการยังรู้นั้นอยู่ แต่เราไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะทำให้ความยังรู้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเรา วันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ เรามีโอกาส เรามีโอกาส ในการที่จะทำความอย่างรู้ให้เกิดขึ้นในตัวตนของเรา ในจิตวิญญาณของเรา แล้วทำไมล่ะ เราจึงจะไม่พยายาม ไม่ขวนขวาย ตั้งแต่นี้จนถึง เสร็จสิ้นงาน อาตมาว่า พวกเราคงทำอะไรได้ดีเยอะๆ ทำได้ดีมากกว่านี้ ทำอะไรได้มากกว่านี้แน่นอน กับสภาพประเทศที่บอบช้ำ กับความสับสนวุ่นวายของบุคคลในประเทศ กับความไม่เข้าใจกัน ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน หลายๆอย่าง เราอย่ามองว่ามันเป็นทุกข์ที่เกิดในประเทศ แต่จงมองว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อน ที่ทำให้เราได้เห็นความจริงซึ่งเป็นเนื้อแท้ของทุกข์ ไม่จำเป็นต้องฟังผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องเปิดศึกษาในตำรับตำรา แต่สามารถ เผชิญได้ในสถานการณ์จริงนั้นเลย สถานการณ์ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ สถานการณ์เหล่านั้น หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเกิดจาก อาเพศภัยพิบัติอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นครูเป็นอาจารย์ที่จะขับเคลื่อนตัวของเราเอง ให้เราเข้าใจเนื้อแท้ของชีวิต และได้เห็นว่าชีวิตนั้นมีค่ามากน้อยแค่ไหน และได้เห็นจริงๆว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตนี้ สามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถทำให้ชีวิตของเราที่เป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ย สามารถพัฒนามันได้ จนสามารถ เป็นอริยชนได้ ด้วยศักยภาพของมนุษย์แล้ว เราสามารถ ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นได้ เพียงแค่อาศัยความเข้าใจเท่านั้นเอง ยุคสมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยการบำเพ็ญบารมี แบบปัญญาวิธิกะ เพียงแค่ความหยั่งรู้ เพียงแค่ความตื่นรู้ จากสิ่งที่เป็นไปในตัวในตนของเรา ก็สามารถทำให้เรา หลุดพ้นได้ เราเพียงแค่ขาด ขาดกำลัง ขาดเรี่ยวแรงที่จะฮึดสู้ กับตัวตนอีกด้านหนึ่งของเราเท่านั้น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่เราฟูมฟัก ตัวตนอีกด้านหนึ่งจนแข็งแกร่ง จนแข็งแรง เราจะสามารถเอาชนะตัวตนอีกด้านหนึ่งที่เป็นฝ่ายมืดในตัวตนของเราได้ เพียงแค่ จำให้มั่นว่า เราจะต้องพยายาม พยายามอยู่ทุกๆครั้ง ไม่ว่าเราจะทุกข์จะเหนื่อยจะลำบากแค่ไหน หากเป็นไปเพื่อความหยั่งรู้แล้วเราจะเพียรพยายามอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น อาศัยปัญญาที่มีอยู่ในตัวตนของเรา เป็นเกราะคุ้มครอง ทำความหยั่งรู้ให้เกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกลไก ของมันเอง อาตมาเชื่อว่าศักยภาพของความเป็นมนุษย์ แม้พระพุทธเจ้าก็เชื่อเหมือนกันว่ามนุษย์สามารถพัฒนาตัวตนก้าวข้ามขีดจำกัด สามารถเป็นอริยชนผู้ประเสริฐได้ เพียงแค่อาศัยความพยายามและความเข้าใจเท่านั้นเอง วันนี้เราได้ตื่นรู้ในระดับหนึ่งได้ทำความเข้าใจแล้วในระดับหนึ่ง คงจะเป็น โอกาสอันดีที่เราจะได้ ทำความอย่างรู้ต่อไป มีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้รู้อีกมากมายที่จะคอยเติมเต็มในส่วนที่เราพร่องอยู่ มีพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายรูป ที่จะเป็นกำลังใจคอยผลักดันให้เรามีเรี่ยวแรงกำลังฮึดสู้ต่อไป หวังว่า พวกเราเองจะไม่ย่อท้อและท้อถอย ในการที่จะทำความอย่างรู้ให้เกิดขึ้น ในตัวตนและจิตวิญญาณของเรา สำหรับวันนี้